สวัสดีครับผมพบกับผมฮะเก๋าหาธรรม ในวันนี้ผมก็จะมาติดตามอาการของลูกวัวนะครับที่ เป็นโรคลำปีสกินครับผม ตอนนี้นะครับก็คือระยะเวลาเท่าที่จำได้นะครับก็คือ จะเป็นวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ครับ ของการเป็นโรคนะครับผม ก็คืออาการณตอนนี้ก็คือยังเล่นร่าเริงปกติแล้วก็กินนมครับแต่แต่ว่าลักษณะของตัวแผลนะครับตัวแผลโรคลำปีสกินตัวนี้ก็ลักตอนนี้นะครับผมก็ น่าจะยุบแล้วก็เกิดเป็นสะเก็ดแผลนะครับสะเก็ดแผลขึ้นมาประปรายแล้วนะครับผมก็น่าจะทยอยเป็นนะครับทยอยเป็น สะเก็ดเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าในส่วนของ ลำตัวนี้ก็ จะผอมหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นโรคค่อนข้างโรคตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับผมในส่วนของ การรักษานะครับในครั้งที่สามก็คือระยะสามประมาณนี้นะครับผมก็จะใช้ยาในส่วนของ ยาที่ว่าประมาณสามอย่างโดยประมาณครับก็จะเป็นยาในส่วนของยา แก้อักเสบแล้วก็ยาระบบทางเดินหายใจรวมทั้งวิตามินซีนะครับผมก็จะฉีดให้อีกนะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็ เหมือนว่าตุ่มมันจะยุบแล้วนะครับผม นี่ก็ค่อนข้างที่จะผอม ผมจะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ถือว่ายังอาอาการยังทรงตัวครับไม่ไม่ไม่หมดแรงเท่าไหร่นะครับผม ในครั้งต่อไปคือ ครั้ง ที่สามกับการให้ยาก็ ให้ยาเหมือนเดิมครับผมก็จะไปตามหมอมาฉีดให้เหมือนเดิมครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็ จะเอเจอกันแล้วฮะตอนนี้ก็วิ่งเล่นครับหลังจากนี้ไปก็ใช้หมอมาฉีดยาเหมือนเดิมครับแล้วก็คอยดูอาการเหมือนเดิมนะครับผมก็ติด คอยดูแลแล้วก็ติดตามในครั้งต่อไปนะครับ